ค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำ character ใหม่อีกรอบหนึ่ง
นี่ผมนะสวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สครับธรรมรัตน์จันงามครับรับบทเป็นพีทครับ ในเรื่องก็เป็นแก๊งสโมปีสี่ครับ แล้วก็เป็นคอยคอยคอยแบบชงเพื่อนๆ คอยแซวเพื่อนๆคอยจับตาทุกคู่เลยครับครับ
ครับปอร์เช่ธนาธรเจริญรัตนาพรนะครับ รับบทเป็นวีครับ ก็วีเป็นนักวิ่งอยู่ปีสองนะครับ อยู่ทีมเดียวกับพี่พีทแล้วก็พี่โดมครับผม
ครับอ่าสวัสดีครับ ชื่อคริสสกริตสตริกแลนด์ครับ ผมได้รับบทเป็นโดมครับ เป็นนักศึกษาปีสี่ในแก๊งสโม แล้วก็เป็นประธานทีมวิ่งครับ
สวัสดีครับ เต้ชัยพัฒน์ครับ รับบทเป็นทัพฟ้าครับ ก็เป็นนายกสโมปีสี่ครับผม
สวัสดีครับผมเสือครับกฤษณพงศ์ครับ รับบทเป็นทอนครับ นักบาสปีหนึ่งครับ ไฟแรงด้วยครับ นักบาสเก่งมาก
<laughs>
สวัสดีครับจำคานาครับ รับบทเป็นอ้ายปีสี่ครับผมอยู่แก๊งสโมเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ผมบูมฐานะจิรรัชกิจนะครับ รับบทเป็นน้องแสนปีหนึ่งเป็นนักฟุตบอลครับ
เดี๋ยวให้แต่ละคู่เล่าเรื่องราวของตัวเอง
อ่าอย่างคู่ทัพฟ้ากับทอนก็จะเป็นมุมมองมุมมองความรักที่คอย support กัน
support กันนะใช่
เหมือนเราสองคนรู้จักกันตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็มีจุดหมายที่คล้ายๆกัน
ใช่ครับผม
เราก็ช่วยกัน support เพื่อให้ทั้งสองคนไปถึงจุดหมายเดียวกันเนาะ
ใช่แล้วก็พี่ท้าฟ้าเนี่ยจะเป็นไอดอลในการเล่นบาสของน้องทอนครับผม
แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาทำให้เกิด อย่างนู้นอย่างนี้ก็ต้องติดตามกันครับ
จนผมเล่นบาสเก่งกว่า
เฮ้ย แอร์ดังเลยเสือ
ครับผม บูมก็เป็นคู่สองกับพี่จำนะครับ ก็คู่แรกก็เก่าๆนะครับ มันน้ำเน่าเกินไปก็มามีความสุขกับคู่เราดีกว่า
ครับพวกเราก็เป็นเหมือนกับแนวคนสองคนที่เหมือนกับใช้ชีวิตกันมาคนละแบบ แล้วพอเหมือนกับคนนึงอาจจะไม่ได้ชอบเขาแต่แรกแต่อีกคนนึงแบบแอบชอบเขามา ครับผมมันก็เลยเหมือนกับต้องคอยตามตื้อกันจนแบบฝ่ายหนึ่งเปิดใจครับผม
อย่าบอกหมดอย่าบอกหมด
โอเคครับ
ค่ะคู่นี้บ้างคู่นี้บ้าง
ผมกลัว spoil พี่
อ๋อ
กลัว spoil
ครับคู่นี้ก็จะเอ่อเป็นคนที่อยู่ทีมเดียวกันนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ แต่มันก็จะมีเรื่องที่เกิดขึ้นมาทำให้เราเอ่อสนิทกันต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีดราม่าอะไรนิดหน่อยในเรื่องอะครับ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ผมก็ ไม่มีอะไรครับผมเป็นคนเหงาครับไม่มีคู่ครับอิจฉาเพื่อนๆทั้งสามคู่ครับ
ไม่มีคู่เราทำหน้าที่อะไรในเรื่อง
เป็นมือชงให้คู่นี้ครับ แล้วก็แซวๆทุกคู่เลยครับ
ก็คือเป็น support
เป็นตัวแซวครับเป็นตัวแซว
ใช่ครับ
เดี๋ยวอยากให้เล่าถึงเรื่องเวิร์กช็อปบ้างเราผ่านการเวิร์กช็อปมาแล้ว เป็นยังไงบ้างประสบการณ์การเวิร์กช็อปของเราแต่ละคู่
อ่าส่วนมากจะเป็นเวิร์กช็อปรวมนะครับตอนนี้เวิร์กช็อปแยกคู่ยังไม่ได้ทำครับกำลังจะทำอีกไม่นานครับ
ใช่ ครับ
แล้วเราสนิทกันมากขึ้นบ้างไหมคะเวลาเจอ
ก็ครั้งแรกๆเราก็เก่งเนาะเก่งกันหมดเลย ก็ไม่ค่อยมีใครคุยกัน แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยก็เริ่มเห็นธาตุแท้ของแต่ละคนแล้วครับ ก็
จริงครับ
กล้าคุยกันมากขึ้นโดยเฉพาะบูมนะครับ
เป็นคนดีครับ
โอเคครับ ให้บูมพูดเอง ให้บูมมันพูดเอง
เล่าอะไรเพิ่มเติมไหม
อ่าพูดถึงเรื่องบทดีกว่า ตอนเวิร์กช็อปแล้วพวกเราได้อ่านบทกันไปแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมาก สนุกมากแบบสนุกมากจริง ๆ ครับผมจนแบบอยากให้ทุกคนติดตามอะเพราะมันแบบมันสนุกมากครับทุกคน
หาเลย
เราเล่นเหมือน take แรกเลยเนาะ
เหมือนเลย
จำคอนเซ็ปต์
ซีรีส์เรื่องนี้เราได้บทมาจากหนังสือถูกไหมเรามีแฟนนิยายอยู่ แฟนนิยายเขาก็คงคาดหวังกับการแสดงของพวกเราแหละเรากดดันไหมเวลาแบบมีแฟนนิยายมาคาดหวังกับเรา
อ่าเรียกว่าเป็นใช้เป็นแรงผลักดันดีกว่าครับ ก็จะทำให้เรามีความพยายามมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจมากขึ้นครับ ก็พวกเราก็จะเต็มที่ครับผม
ใช่ครับถามว่ากดดันไหมจริงๆมันก็มีกดดัน
ก็มีอยู่แล้วแหละครับ
ครับ แต่ว่าพอเราแบบเราลองได้แบบได้ทำมันจริงๆเราเราเราแบบทำเราทำเต็มที่แล้วอ่ะความกดดันมันจะแบบค่อยๆหายไปถ้าแบบเพราะเราคิดว่าเราทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างเราเวิร์กช็อปแล้วเราได้อ่านนิยายกันบ้างหรือยัง
อ่าน
อ่าน
ส่วนหนึ่ง
อ่านไปส่วนหนึ่งครับ
ดีกว่า
ดีกว่าเพราะว่ายังไม่ได้อ่านทั้งหมดครับ
แบบ ใช่ครับ
คิดว่าเรื่องนี้ค่ะ มีอะไรที่ทำให้แฟนคลับต้องติดตามเราบ้าง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องมุมมองความรักของแต่ละคู่ที่แตกต่างกันครับ เพราะว่าคู่นี้ก็จะเป็นอีกรูปในรูปแบบหนึ่งแล้วอีกคู่คู่นี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็มันจะไม่ซ้ำๆกันนะครับ ก็มีความสนุกให้ได้ติดตามครับ
อย่างเรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมคะ เราได้เล่นกีฬากันจริงๆใช่ไหม
เล่นจริงๆ
ต้องเล่นครับเล่นจริง ๆ ครับ
อ่าแล้วปกติเล่นกีฬากันอยู่แล้วหรือเปล่า
เล่นอยู่แล้วครับ ตัวผมเล่นอยู่แล้วครับ
แต่ไม่ค่อยตรงกับที่ถ่ายเท่าไหร่ครับ
อ่าอย่างอย่างผมกับพี่เต้ที่เล่นบาสใช่ไหมครับ ก็ต้องไปเวิร์กช็อปบาสเพิ่มใช่ครับ
เพราะว่าถนัดบอล
ถนัดบอล
ส่วนบูมที่ถนัดบาสมากกว่า ต้องเล่นบอลครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็ต้องมีการไปฝึกซ้อม
มีครับ มีครับผม
ใช่ครับ
อย่าง character ค่ะในละครกับตัวจริงอย่างเงี้ยค่ะมีใครที่คิดว่า character ตรงกับเราบ้าง
ผมว่าจำหน้าตรงนะครับ
ผมสองคนเนี้ย
จำบูม
เพราะว่าอย่างในเรื่องครับผมจะเป็นคนเงียบๆรักสันโดษซึ่งแบบในชีวิตจริงผมก็จะเป็นแนวนี้อยู่แล้ว แล้วก็เหมือนกับชอบพวกอ่านหนังสือชอบ ชอบเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวมากกว่าครับแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายเท่าไหร่ครับผมก็เลยจะคล้ายๆกัน
ของผมก็จะชอบความวุ่นวายครับชอบกวนคนอื่นเขาไปทั่วอะไรประมาณนี้คนพูดมากปากไวครับผม ส่วนก็ตรง character มากพอสมควรครับ
แล้วคนอื่นที่ไม่ตรงเรามีการทำการบ้านยังไงบ้างคะ
จริงๆของผมมันก็ตรงในส่วนหนึ่งครับ มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่อาจจะไม่ตรง แต่จริงๆก็ก็ตรงนะผมว่า
ตรงแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ตรงแต่ไม่
อาจจะแบบหกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรจะพูดเพิ่มเติ เงียบเลย
อ่าครับ
คิด
ก็ character ผมก็ตรงอยู่ครับ แต่ว่าที่เหลือที่ไม่ตรงก็ไป แบบไปซ้อมให้ดีขึ้นตอนเรียนเวิร์กช็อปอะครับ
ครับ ก็เหมือนคริสเลยครับ
ครับในส่วนที่ไม่ตรงเราก็ได้มีการอ่านบท แล้วก็พี่ๆก็คอยช่วยเหลือ แล้วก็มีการเวิร์กช็อปแล้วทำให้ได้ดีขึ้นครับ
อย่างเราเนี่ยค่ะได้เข้ามาร่วมในซีรีส์เรื่องนี้กันได้ยังไงคะ
แล้วก็
ผ่านการ
ผ่านการ casting มาหมดเลยครับ
ก็คือเขาเลือก casting กันมาใหม่
ใช่ครับ
ไป casting ก็ได้กันมา
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มีอะไรไหมคะ
เอ่อแล้วซีรีส์ของเราเนี่ยจะไปได้ไปฉายในช่องวันก็คือเป็นช่องใหญ่เลยแหละเราคาดหวังกับผลกระแสตอบรับยังไงกับการที่เราได้ไปฉายในช่องใหญ่
ตื่นเต้นนะ
ก็ตื่นเต้นกันครับผม
แล้วก็กดดันด้วยเนอะเพราะแบบ
ใช่ครับ
เขาก็เป็นช่องใหญ่อะครับรู้สึกกดดัน
แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วย
ครับผม
ใช่ครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ไป เพราะเราแบบเราเป็นเด็กธรรมดาเราแบบเฮ้ยเราก็ดูช่องนี้ปกติ แต่ว่าแบบวันนี้เราได้ไปอยู่ใน
เราได้อยู่ใน
ใช่เรารู้สึกตื่นเต้นครับมัน ไม่รู้อะ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์ให้แฟนๆติดตามแล้วก็ช่องทางการติดต่อแล้วก็ขอ ไอ จี ทุกคน
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าด้วยนะครับ ก็รับรองว่ามีหลากหลายมุมมองความรักให้ได้ดูกันครับ ก็จะสนุกไปคนละแบบครับในแต่ละคู่ก็ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ออกอากาศช่องวัน
ออกอากาศทางช่องวันครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับขอ ไอ จี
ไอ จี
ผมฝากกันเลย ไอ จี
ขอบคุณมาก